นี่ครับวันนี้ก็มาให้ดูการส่งของกันนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิ้นเดือนพอดีนะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณสิบเครื่องนะครับ ไอ้กล่องนั้นเหมือนนิดนึงปะ มุมอะตรงมุมอะ
ยังไงเทปให้
ขอเทปขอเทปก่อนเทปเทป มาเห่าอะไรวะ <laughs> เอาไม่หยุด โอเคพาไปดูข้างในกันนะครับ นี่ข้างในก็อันนี้เป็นของที่ ส่งวันนี้ข้างในแสงจะวืบๆหน่อยไงผมขออภัยนะครับ หลอดไฟมันไม่ดีนะ เสียขออภัยเสียงหมาด้วยนะครับ บรรยากาศนะครับท้องฟ้าเปิดสวยงามนะวันนี้ เดี๋ยวส่งของเสร็จเดี๋ยวไปเจอกันที่เซฟวันตอนหกโมงเย็นนะครับ สาขาเซฟวันนะครับอันนี้ก็ใครสั่งออนไลน์ก็สั่งได้ในทางแฟนเพจแล้วก็ใน Shopee นะครับ เก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิตนะครับบริการหลังการขายไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนถ้าเกิดส่งไปแล้วเกิดความเสียหายร้านรับผิดชอบเองลูกค้าสบายใจได้เลยตรงตรงส่วนนี้นะครับ เฮ้ยพอปะวะหลังกระบะ น่าจะได้อยู่เฮ้ยปาตูดปาตูดกล่องนี้ลืมปาตูด
ไม่ได้ปาดทุกกล่อง
ไม่ได้ปาดแล้วกล่อง เอาละ นะครับข้างในเราก็ แพ็คอย่างดีครับมีบับเบิ้ลปูให้มีการห่อจอมีการห่อเครื่องนะครับ ถ้าเป็นกล่องอย่างนี้ก็จะมีจอหนึ่งจอมีเครื่องหนึ่งเครื่องเมาส์คีย์บอร์ดหนึ่งชุดแล้วก็สายไฟหนึ่งชุดนะครับ แต่แต่มุมนี้มุมนี้ นี่ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับเรื่องการแพ็คเราดูแลให้เต็มที่นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ภายในก็คือแพ็คมีโฟมถ้าเป็นกล่องเคสอย่างนี้ก็จะมีโฟมให้นึกนึกภาพว่าเหมือนเราไปซื้อทีวีใหม่ครับก็จะมีโฟมกันกระแทกให้ทีหนึ่งประมาณนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เตรียมส่ง ออเดอร์วันนี้ก็สักประมาณสิบกว่าเครื่องนะครับ รวมไปถึงหน้าจงหน้าจอด้วยนะครับ โอเคไงวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะลงคลิปวิดีโอนี้หน้าแฟนเพจแล้วก็หน้า YouTube ยังไง ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกด Subscribe ด้วยนะครับ ติดได้ปะ โอเคครับผม ไป